สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ะอูติ๊บกำลังจะมาอูติ๊บ
เขาไปแล้วนี่
เอ้าเหรอมาไปแล้วเหรอ
เออเขามาแล้วเขาก็ไปแล้วเขาอิทธิอิทธิเขาไม่เขาเอาอิทธิพลมาฟาดนิดเดียว
เหรออย่างนี้ก็รอดป่ะรอดเลยนะ
อืม เมื่อเช้าพี่ศพอ่ะรู้จักพี่ศพอ่ะ
พี่ศพพี่ศพใช่ <laughs> ทำไมอ่ะเขาว่าไง
เรียก เรียกย่ออย่างนี้แย่เหมือนกันนะ
ก็ไม่รู้เห็นเราเรียกตาม
มีมีมีคุณคุณมีเพื่อนชื่อชื่ออย่างนี้บ้างไหมอ่ะพี่ศพ
ประสบ
ประสบอ่ะเวลาอ่ะสมมติเพื่อนชื่อประสบเวลาเราเรียกย่อเรียกอะไรพี่ศพพี่ศพมันแปลกๆกันนะ
ไอ้ศพ เออ
เฮ้ยไปไปกับใครอ่ะไปกับศพ
<laughs> มึงคบคนตายเหรอ
อ่ะพี่ศพอ่ะรู้จักใช่ไหม
เออเออเออ
อ่าพี่ปลอดประสบอ่ะ
เขาว่าไงเขาเขาเขาพี่เขาว่าไง
ผมมามาแป๊บเดียว
มาแป๊บเดียว
เออแล้วมันก็ไปแล้วไม่มีอิทธิพลอะไรมาก
เหรอ เหรอไม่มีอิทธิพลอะไรมาก
เออเออแย่เหมือนกันนะดีนะผมไม่มีเพื่อนชื่อ
อืมแต่
ประสบเลยนะ
แต่อิทธิพลความบาดหวาของคนนี่ก็ยังอยู่นะ
เดี๋ยวก่อนนะไอ้ลงท้ายด้วยศพยังมีมีนอกจากประสบแล้วมีอะไรไง
ประสบ ประสบ
สุศพไม่มีนะ
ไม่มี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 
คุณสุศพ พงศพก็ไม่มี
ชื่อศพ ไม่ค่อยมีนะ
สมสมศพก็ไม่มีนะ
ไม่มีค่อยไม่ค่อยมีอ่ะ
เออนะฮะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมท่านใดชื่อประสบโทรมาหน่อยอย่าเลยอ่ะคุณศพใช่
เออ
เอาเอาเชิญครับพี่นพ
อ่ะแล้ว
ไม่เป็นเรื่องศพศพแล้วโอ้
พอพอพอ ก็เรื่องอ่ะดูดูเรื่องของเขื่อนเขื่อนที่เร่งระบายน้ำนะครับ ดูดูครับ นี่
ทำไมอ่ะ
เขาบอกเร่งระบายน้ำเพราะว่าเหมือนเออน้ำมันขึ้นร้อยเจ็ดเปอร์เซ็นต์น่ะเขาก็ต้องรีบเร่งระบายน้ำออกแล้วก็คาดว่าจะต้องผันน้ำออกจากฝั่งตะวันออก
อ่ะ
อืม
ฝั่งตะวันออกไปไหนไปตะวันตก
อืม <laughs> ออกเจ้าพระยาทางใต้เนี่ย
อ้าว อ้าวเหมือนน้ำเข้าหูอ่ะพอน้ำเข้าหูแล้วคุณทำไงคุณก็ต้อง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 เอียงอีกหูหนึ่งใช่ไหมให้น้ำน้ำเข้าหูซ้ายคุณก็ต้องให้น้ำออกหูขวาถูกไหมล่ะ
ตก อ่า อ่าเออ เออ
เอองั้น
บางทีถ้าเกิดไม่ไม่ออกไม่ได้ต้องมีคนช่วยตบด้วย
อ่า นั้นนั้นถ้าเกิดผ่านจากไหนนะ
จากเออเขื่อนเออปากเขื่อนชลสิทธิ์เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์
อ่าตะวันตอนตอนออกไปตะวันตก
จากตะวันตกไม่รู้จะออกไปทางไหน น้ำมีทางไหนมันก็คงไปหมดแล้วก็ทางปราจีนนี่ก็ยังยังสูงอยู่นะฮะ
ครับ
โอ้โหก็ที่ดูรูปนี่ก็ครึ่งเอวเลย
อืม
อืม แล้วทาง
ให้ดูรูปอื่นบ้างไหนปะจีนเครื่องเอวอ้าวคุณคุณนายกเขาไปแจก
ทางอุบลทางอุบล ทางอุบลก็มีมี
อะไรนะแจกกระติบเหรอกระติบกระติบข้าวเหนียวอะอะไรเงี้ย
เออ
แจกถุงยังชีพอ๋อกระติบกระติบยังชีพ
ชุงถุงยังชีพ อ่ะ
นะฮะเออ
ดูหน่อยดูหน่อยเดี๋ยวจะหาว่าเราไม่นำเสนอ
อ๋อไว้วันผมนำเสนอไปแล้ว
นะ นำเหนือแล้วเหรออีกวันนะ
อืมผมก็บอกว่าท่านนายกทัวร์
เอาอีกสักวันนะ
เมืองไทยตอนนี้ดีฮะเหมือนไปเวนิส
อ๋อ
เพราะมันเป็นคลอง
เป็นคลอง คลองโดยไม่ตั้งใจ
ใช่มันเป็นคลองเหมือนได้ลุยน้ำเหมือนกันเฮ้ยแต่คราวนี้ไม่มีไม่มีไม่มีใส่อะไรนะ
อืม ไอ้ที่บูธแพงๆนะ
เออยี่ห้ออะไรนะเราก็เคยใส่
ชันชันนงชาแนล
เออเราก็เคยใส่แต่บูทยี่สิบบาทนะ
เออบูธยางธรรมดานะที่
ชันแน่นเหรอยี่ห้ออะไรนะชันแน่น
ดีไม่เป็นแคนอลแปลว่าคลอง
บูทบูทยี่ห้ออะไรนะชันแน่น
ชาแนล ชาแนล
เหมือนคนที่ผมรู้จักคนหนึ่งอะ
เออ
คำว่า channel ที่แปลว่าช่องแปลว่าสถานีอะเออเวลากันมาอ้าวคุณเดี๋ยวคุณจิมมี่คุณอยู่
เออเออ
channel ไหนอะไรอะไรวะ
ชาแนล
channel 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 ผามันครับพี่อะไรเงี้ย channel
ไม่ใช่งอน
มันเออมันมัน channel ไหนนะพี่หาช่องไม่เจอพี่หากดปุ่มแล้วไม่เจอ channel ไหนอะไรวะ channel
ชาแนล ช่องก็ได้นะป้านะไอพี่นะ
ก็เลยไม่ว่าแกแหละเพราะว่าแกก็เป็นคนเขียน
เรียกช่อง เหรอ
Happy Birthday เป็น บี ไอ อาร์ ดี เหมือนกัน
เหรอ <laughs> วันสุขสันต์วันนกนะนะ
อ่ะอย่าคิดว่าผมรู้จักคนเสื้อแดงแล้วผมต้องเป็นเสื้อแดงนะครับผมก็รู้จักทุกสีครับ
ครับ อืม
นะผมผมนั่งอยู่ตรงนี้
ครับ
นะฮะคือเขาก็ไม่รู้ว่าผมอยู่สีอะไร
<laughs> สีความสุขไงตามชื่อคุณนะ
เออสีความสุขใช่ผมก็เนียนผมไปเรื่อยเอออย่างเงี้ย
อืม
เออ
<laughs> อ่ะมีเรื่องต่อไปเป็นเรื่องของ หญิงสาวใหญ่ตกงานแล้วก็ต้องเลี้ยงภาระลูกสองคน
อ๋อแล้วที่
โดยการไปปล้นทอง
เออเออเออเราไปปล้นนะ
อาวุธปืนเขาไม่ใช้ มีดเขาไม่ใช้
ใช่อะไรอ่ะ
พริกป่นสาดหน้าเจ้าของร้านทองครับ แล้วก็ไป
เจ้าของร้านโกรธว่าทำไมสาดแต่พริกป่นวะไม่สาดน้ำส้ม
สาดกะเพราฉุนเหมือนกัน
น้ำตาล ไม่ไม่เครื่องเครื่องเครื่องปรุงอะ
อ๋อ
น้ำส้มน้ำตาลถอดให้หมดดี
จะได้ครบครบสูตรปรุงก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม
สาดให้หมด ครับ
ก็ หยิบไปได้สิบบาทแต่ว่าก็ไม่รอดพ้นนะโดนจับได้เขาคนชาวบ้านแถวนั้นก็รวบตัวจับได้มาเขาบอกว่า เออเลิกเลิกกับแฟนแล้วก็มี
อือฮึ
ลูกต้องเลี้ยงห้าขวบกับเจ็ดขวบแล้วก็ติดหนี้นอกระบบเป็นแสนน่ะ
โอ้ โอ้
เขาก็เลยหาวิธีเนี้ย
ครับ
แต่ไม่มีใครเสียชีวิตมีแต่แสบตา
แกยังไม่รู้แกดูรายการอยู่ว่าหรือว่าแกแกติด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 
คงเรียบร้อยแล้วล่ะคงไปดูในคุกแล้วล่ะ
มันไม่ใช่ไม่ได้ได้ประกุมประกันแบบไม่ไม่เพราะจะบอกคุณผู้ชมไงเดี๋ยวขอ
อืมอืม
ขั้นเวลาฮิโรมิฮนกรายงานช่วงหน้าว่า
ครับ
ว่าถ้าเกิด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 เรื่องอย่างนี้เนี่ยนะฮะ
อ่าฮะ
เออเราก็ยินดีที่จะนำเสนอเพราะว่าวันนี้วันที่หนึ่ง
อ่าฮะอ๋อมันอ๋อเกี่ยวด้วยใช่ไหม เมื่อกี้
คอหวยกว้านซื้อร้อยปีสังฆราชครับคุณผู้ชมครับ
อ่า
โอ้เห็นไหมครับนะ คอหวยกว้านซื้อร้อยปีสังฆราชครับคอหวยแห่ซื้อเลขมงคลสมเด็จพระสังฆราช
ร้อยปีเห็นร้อยปี ครับ
พระชนมายุร้อยปี
อืม
นะครับเลขที่ออกหนึ่งศูนย์ศูนย์ หนึ่งศูนย์สามและศูนย์สามครับผม
ครับ
อลองดูกันครับ
วันนี้วันที่หนึ่ง
นะครับรวมทั้งเมื่อวานนี้ ทะเบียนรถ
ของ
นายกทะเบียนเรือทะเบียนรองเท้าบูทอะไรเนี่ยนะฮะ
ทะเบียนเรือ
รุ่นน้องผมจด
โอ้โห
มีสี่เก้าสามสามอะไรสักอันนึงนะครับเนี่ยพูดละทีเดียว
อ่า ที่เห็นเห็นในรูปก็มีเลขอยู่หน่อย
แล้วนี่ฮะชาวบ้านแห่ตีเลขเด็ดแมวออกลูกในโลงศพครับคุณผู้ชมครับ
ครับ แหม
เจ้าพายเผือกออกลูกมาสามตัวเพศเมียหนึ่งตัวเพศผู้สองตัวครับ
พูดต้นชั่วโมงว่าศพอันศพมาจริงๆในโลงศพ
จริงประสบความโชคดีก็ถือว่าเป็นศพเหมือนกัน
อ่า อ่า
นะฮะอ่าแล้วใครอยู่บ้านอยู่ย่านคลองสามครับ
ครับมีอะไรครับ
แห่ดูรอยพญานาคเต็มบ้านย่านคลองสาม
รอยพญานาค
ข่าวไม่มาจบข่าว
ครับ <laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้วอ่ะ
กดไม่เอามาแล้วฮะ นี่ครับขอเวลาเฮียนบหนึ่งนาที
รอยพญานาค
เหมือนไหม
ก็เหมือนกับทุกครั้งที่เคยภาพเป็น
แต่มันสงสัยตกลงมันอะไรวะให้นบงูก็ไม่ใช่นะ
งู อนาคอนดา
เฮ้ยอนาคอนด้ามีเกล็ดเหรอ
หรือไม่คนที่สักงูแล้วของขึ้นไงดิ้นพัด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 
เออมันก็แปลก
แต่เกล็ดมันเหมือนทุกครั้งนะที่ที่ที่นำเสนอทุกครั้งอะที่ภาพมันออกมา
ไม่แล้วใช่แล้วลายมันจะคล้ายกันหมดอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วตกลงพญานาคตัวเล็กตัวใหญ่เพราะรอยนี้ไม่ได้ใหญ่ไงผมก็งงลูกพญานาค
ลูกลูก
เออ
สายเขาเรียกอะไร generation ใหม่
เพราะการจะทำลายอย่างนี้ทำยังไงนะเราเราก็ถนัดแต่รอยเท้านะฝากรอยเท้า
อืม
<laughs> ฝากฝากลายอย่างนี้ต้องทำยังไง
เออ
เออให้มันเป็นขดขดขดอย่างนี้เนาะ
อืม
โอ้แปลกอ่ะเชิญต่อครับ
ครับ ก็อีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องของ แฮกเกอร์จีน ที่โดนรวบตัวได้เพราะว่าดูหน้าเขาหน่อยเขาหล่อมากเลย
เขามีผู้ประกาศข่าวหรือคนที่เป็น นั่งอยู่หน้าทีวีเวลาจามทำไงรู้นะเมื่อกี้ผมกำลังจะจาม
ทำไง ก็ทำไง จิ้ว
ไม่รู้มันหายไปเองอ้าวเจอนะครับ
อ่าดูรูปดูรูปอ่า แฮกเกอร์จีนก็คือลักษณะของการการ ก่ออาชญากรรมเขาคือ จะโทรไปตามพวกบริษัทโรงงานใหญ่ๆเงี้ยบอกว่าถ้าเผื่อต้องจ่ายเงินเท่านี้เท่านี้ถ้าเผื่อไม่จ่ายเงินจะปล่อยแฮกเกอร์เอ้ยจะปล่อยพวกไวรัสเข้าเข้าในในส่วนที่คนที่เขาไม่ให้
ครับ อ๋อ
ซึ่งก็มีโดนโดนไปร้อยล้านบาทนะ
อืม
ที่ที่ยอมยอมเสียเขาแล้วก็มากบดานในไทยอะไรเงี้ย
เรียกค่าถ่ายโดยใช้ไวรัสเหรอ
ใช่
วิธีใหม่เหรอโอ้โห
อืม
สมัยนี้จีนใช่ไหม
จีนครับ
เออ
อืม ก็ ไม่รู้ใครจะโดนบ้างคุณจิมมี่เคยโดนไหม
ผมผมผมมีแต่ตัวครับ <laughs> มันคงไม่มามันคงไม่มาทำอะไรผมหรอกครับแหมคุณก็คุณก็ถามที่กับผมเป็นเจ้าของบริษัทชาเขียวอะไรก็ได้ครับผมมีแต่ตัวครับ
ว่า เออ
โอนให้คนอื่นหมดแล้ว ไม่ใช่
โอนจนหมดตัวเหลือแต่ตัวเนี่ยแหละ
ไม่ใช่ไม่มีอะไรเลย กินลมผมฟ้า
มีชีวิตรอดอยู่ทุกวันนี้ก็ดีบุญโขแล้วอ่ะ
ใช่กินกะเพราแล้วตอนนี้เขาบอกว่าคุณคุณได้พี่นพเมื่อเช้าผมดูข่าวเขาบอกว่า
กะเพรา ทำไมฮะ
อาหารตามสั่งอ่ะจะขยับจากตอนนี้สามสิบห้าจะเป็นห้าสิบ ภายในสิ้นปีนี้
โอ้โห
เพราะว่าวันนี้ฮะ คนใช้ก๊าซเริ่มกังวลขึ้นอีกถังละ เจ็ดจุดห้าศูนย์ บาท
อืมก๊าซใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แก๊สเนี่ย เหมือนที่คุณ
เมื่อ
<laughs> ที่คุณว่า
เมื่อวาน ไม่เมื่อวานนี้มีก๊าซกับแก๊สป้าคนหนึ่งก็บอกโอ้โหเชื่อเลยอ่ะ
ก๊าซกับแก๊สอ่ะ
พี่ตกลงมันอันเดียวกัน เหมือนที่พี่ตดอ่ะพี่ตดพี่ก็เรียกก๊าซเลิกก๊าซเหมือนกัน
เออ
เออ
ตดกับผายลมบางทีเดี๋ยวก็นึกคนละอย่างแล้วนะ
เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขามาเถียงอ่ะที่น้ำมันก๊าซไม่เห็นเป็นงี้เลยอ่า
เออ
วะเขาให้ ใช่ไหมอ่ะน้ำมันก๊าซไม่เป็นงี้นี่ไอ้นั่นน้ำมันแก๊สโอ
เออ เออโอ้
้ พลังงานเดินหน้าขึ้น แอล พี จี เดือนที่สองอีกห้าสิบสตางค์ต่อกิโลครับผู้ค้าเผยประชาชนเริ่มสอบถามรายละเอียดการปรับราคา
อืม
โอ้
คือเราจะเทียบเท่ากับต่างประเทศไหม ของแพงเท่ากับต่างประเทศ
แต่ค่าของเงินเราไม่เท่านั้น
ใช่ไง
แล้ว กระทรวงพาณิชย์ก็จะออกมาแถลงอะไรรู้ไหมครับแถลงเงินเฟ้อเสร็จแล้วก็จัดทำธงฟ้า
เฟ้อ
วิธีแก้ปัญหาแล้วบอกโอ้เงินเฟ้อต่ำมาก
อ๋อใช่เออแก้ปัญหา จัด
ตลอดอ่ะแล้วมันได้อะไรอ่ะ
จัดธงฟ้าอืม แล้วก็มาจัดธงฟ้าก็มาวูบเดียวนะ
อืม
เต็มที่อาทิตย์หนึ่งอะ
นะครับเออ
อืม
เนาะ
ก็ไม่รู้แก้
รวยกันไปครับรวยรวยรวย
ฮะ
รวยวันนี้วันนี้ขอให้รวยครับขอให้ทุกท่านรวย
ครับ
อ่ะต่อมีอะไรไหมฮะ
ได้ครับ มีเรื่องของที่ มันมีข่าวมานานแล้วเรื่องเรื่องของชายไทยที่ไปที่ญี่ปุ่นแล้ว ฆ่ารัดคอสาวญี่ปุ่นแล้วก็มากบดานในไทยอ่ะตอนนี้โดนจับได้แล้ว
โอ้ตั้งแต่ปีสามอะไรนะสามสิบกว่าๆป่ะ
ใช่ เออใช่ไม่แน่ผมไม่แน่ใจว่าเขา
สามสิบกว่า
รู้สึกเขาใช่เพราะว่าเขาหลบหนีมาประเทศไทยอ่ะ
ครับ
เหลืออีกไม่กี่เดือนก็จะหมดอายุความแล้วก็โดนจับได้
โดนจับได้ใช่ป่ะ
อืมสิบกว่าปีอ่ะมันหลบอยู่ในเมืองไทยอ่ะ สุดท้ายแล้วก็โดนจับเพราะว่ามีปัญหาเรื่องเรื่อง เรื่องของการเรื่องของเงินนี่แหละ
ครับ
คือทางญี่คนญี่ปุ่นเขามายืมเงินแล้วทางนี้ทางทางคนไทยเนี่ยเจ้าเอ่อทาง ทางคนไทยที่ไปก่อคดีนี่ก็คือจะไปทวงเงินแล้วก็ตกลงกันไม่ได้งั้นก็ก็แทงแล้วก็เอามีดรัดตอนนี้ก็ถูกจับ
แล้วก็หนีหนีแล้วก็หนีกบดานที่นี่แล้วถูกจับใช่ไหม
สิบเก้าปีกว่าเหลืออีกไม่กี่เดือนจะหมดอายุความแล้วอะก็โดนจับ
ส่วน การเมืองนะครับคุณผู้ชมในช่วงหน้าเราคุยกัน
ครับ
ก็มีเรื่องตั้งแต่เนี่ยมาร์คสอนปูแก้ไขไม่แก้แค้นอย่าดึงความขัดแย้งทูลเกล้าเรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ครับ
ในยี่สิบวันนี้ครับเหตุการณ์ระทึกฮะ
อือฮึ
นายกจะดึงดันหรือไม่เพราะทางพวกฝ่ายกฎหมายของพรรคเพื่อไทยนี่ก็ยืนยันจะดึงดันให้ทูลเกล้าให้ได้บอกเป็นหน้าที่
นะฮะ ครับ อืม
นะครับเนี่ยและบางบางท่านก็บอกเลยบอกว่าไม่งั้นนายกก็ ถูก หาว่าหมิ่นนะเพราะเมื่อเช้าก็มีข่าวคุณสนธิศาลอุทธรณ์ก็
อืม
พิพากษานะครับสองปีจำคุกนะฮะ
ครับ
เพราะตอนแรกชั้นต้น ชั้นต้นไม่รู้ว่ายังไงเออผมไม่ได้ติดตามข่าวเหมือนกันแต่ว่านี้อุทธรณ์แล้วอะแล้ว
นะฮะ ครับ
แล้วก็จะต้องฎีกาต่อไปแล้วได้ประกันตัวหรือเปล่าเดี๋ยวต้องเช็คข่าวอีกทีหนึ่ง
อืม
นะครับรวมถึงเรื่องของอเมริกานี่ก็น่ากลัวคุณผู้ชมฮะ
ครับ
แต่ว่าคงจะผ่านแล้วมั้งมันงบประมาณเขาไม่ผ่านไง
เรื่อง อ๋อ
เออแล้วตอนนี้ ก็จะมีผลส่งถึงข้าราชการของเขาจะไม่มีสตางค์ใช้
ครับ เออ ก็จนเป็นด้วยเลย
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่จนหรอกหมายถึงว่า มันเป็นเรื่องทางเทคนิค คือมันเหมือนกับ
อืม
เขาก็ต้องพิจารณาไง
ครับ
ใช่ไหมทางสภาก็ต้องพิจารณาไง
อืม
แต่ทางโอบามาเขาก็ต้องการให้มันผ่าน
อ๋อ
เดี๋ยวเราว่ากันช่วงหน้าครับพร้อมเปิดสายคุยกันครับ
ครับ นะฮะ